ตอนนี้นะคะ วงอ่าวอันดาของเราก็ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วใกล้ๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
มาแบบลุคแปลกๆกันทุกคนเลย <laughs> นะคะอะตอนนี้อยากทราบว่าพวกพี่ๆเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็เล่นอะไรกันบ้างคะ
ครับผมก็ไอซ์นะครับร้องนำครับผม
ครับผมป๊อปนะครับกลองครับ
ครับเอิร์ธครับคีย์บอร์ด
ครับก้าวครับเล่นเบสครับ
ดุกครับเล่นกีตาร์ครับ
โอ้โห แต่ละชื่อนี่ <laughs> ดูเข้ากับแนวเพลงนะคะเป็นแนวเพลงร็อกใต้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับล็อกใต้
อ่ะทีนี้อยากรู้ใช่ไหมคะเกี่ยวกับชื่อวงอ่าวอันดา
อยากจะ ใช่ค่ะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรถึงเรียกว่าอ่าวอันดาหรือว่าต่างกันกับอ่าวไทยยังไง
<laughs>
ก็คืออ่าวอันดาก็คือมาจาก อ่าวคืออ่าวไทยแล้วก็อันดาคืออันดามันครับ
อ๋อสองอ่าวรวมกัน
ใช่ครับรวมกันเป็นอ่าวอันดาครับ
อ๋อ
ก็ชอบเพราะว่าเราเป็นคนใต้กันไงครับ
อ๋อ
ก็อยู่กับทะเลครับ
นี่คือเป็นคนใต้ทุกคนเลยป่ะคะ
ใช่ครับยกเว้นคนนั้น
อ๋อคือมาที่เดียวเลยป่ะคะอ๋อยกเว้น
พี่เป็นคนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพครับ
อ๋อ นี่มาจากบ้านเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วอยากทราบแนวเพลงอะค่ะว่าแนวเพลงวงนี้เป็นยังไง
ก็ จะเกี่ยวกับเป็นเพลงร็อกนะครับเพลงร็อก แต่เนื้อหาจะเป็นภาษาใต้แต่ก็ แบบยังพอฟังออกอะครับความหมายก็ยังฟังได้คนทั่วไปก็ฟังได้ครับ
จะออกเป็นเพื่อชีวิตหน่อยไหมคะ
ฮะนิดๆครับ
อ๋อ แล้วก็จะมีสำเนียง
ใช่ครับก็เล่น
แอบได้ยินเป็นสำเนียงใต้
<laughs> ครับ
อ่า
แล้วมีพี่คนไหนเป็นหัวหน้าวงไหมคะ
ก็เป็นผมก็จะเป็นคนติดต่อ connect ทุกคนนะครับ ก็จะเป็นคนดูทุกคน
แล้วอย่างนี้มารวมตัวกันได้ยังไงอะคะ
ก็ตอนแรกก็คือแต่งเพลงกันไว้อะครับแล้วก็ คือก็ชวนกันมาซ้อมดูตอนแรกก็ซ้อมดูแล้วก็ พอสักพักก็เออรวมทำวงกันดูไหมแล้วก็ทำเพลงของตัวเองครับเพราะว่าเรียน production ด้วยครับ
อืม
ก็จะได้มีเพลงผลิตผล ครับเป็นของตัวเอง
ว้าว แล้วเพลงที่แต่งออกมานี่มีกี่เพลงคะ
ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้ว3เพลงนะครับแล้วก็ เพลงที่4ก็ทำ MV ด้วยครับก็กำลังจะเสร็จ
โอ้มี MV ด้วยแล้วอย่างนี้เวลาที่แต่งเพลงกันเนี่ย
ครับ
เรามี part แบ่งกันไหมว่าคนนี้เป็นแต่งเนื้อแต่งทำนองหรือว่า
ใช่ครับก็
ยังไง
จะนี่จะแต่งเนื้อครับสองคนเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อเป็นพี่น้องเหรอคะ โอ้ไม่รู้มาก่อนเลยค่ะว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
นั่งเงียบเลยครับ
กล้องซูมค่ะกล้องซูม <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะคะคนไหนเป็นพี่เป็นน้องคะเนี่ย
ก็ นี่เป็นพี่ครับ
จริงเหรอคะ
ครับผมเป็นพี่ครับอันนี้เป็นอะไรเป็นพี่
คะ
เป็นน้องครับ
อ๋อก็ช่วยกันแต่งเนื้อ
ครับแล้วก็จะแบ่ง part กันไปอัดใส่
ส่วนคนอื่น อืม
ลายเทคนิคของแต่ละคนแบบที่ชอบกัน
แล้วเพลงที่แต่งออกมาแล้วปล่อยไปหรือยังครับพี่
ก็มีปล่อยไปแล้วส่งขึ้นวิทยุอะไรแบบนี้เลย
feedback เป็นไงบ้าง
ที่ ก็ที่เชียงใหม่ก็โอเคนะครับเหมือน เป็นของใหม่สำหรับเขาอะครับภาษาเหนือเขาก็ชอบภาษาใต้เหมือนเราชอบภาษาเหนืออะไรแบบเนี้ย
อืม แต่รู้สึกว่าทุกวันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ยินนะเพลงที่แบบเป็นเพลงร็อกแล้วเป็นภาษาใต้อะดูจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่ว่าออกมาแล้วมันน่าฟังนะแปลกแล้วก็ดูเพื่อชีวิตดีอะเก๋ๆ
ครับ กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋
แล้วเวลาการฝึกซ้อมอะครับพวกพี่รวมวงกันแล้วเวลาซ้อมเนี่ยใช้เวลาไหนซ้อมกันครับ
ปกติก็เวลาก็ไม่ค่อยมีกันแต่ละคนก็ เวลาจะแบบ ว่างไม่ตรงกันนะครับกว่าจะว่างตรงกันก็นานครับก็ พยายามหาเวลาว่างให้ตรงกันประมาณสัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะค่อยว่างซ้อมกัน
พี่คนเดียว
<laughs> เหมือนว่าเป็นแบบว่าเลขาคอยโทรตามเพื่อนๆอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับ
อยากจะรู้ อืม ตอนนี้เราก็ได้มาทำเพลงแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ได้มีการส่งเพลงตามสถานีวิทยุตรงนี้เนี่ยเป็น target ของความฝันแล้วหรือยังคะ
ก็ จริงๆก็คืออยาก ไม่ได้หวังว่าจะโด่งดังอะไรครับแต่ก็ อยากให้คนได้ฟังเพลงของเราเยอะๆครับ ชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอยากให้ไปเข้าหูเขาบ้าง
อืม มันเป็นแนวใหม่ด้วยเนาะ
ครับว่าแบบว่าผลงานของเราเราก็อยากให้คนฟัง ก็อยากให้คนได้ชื่นชม
นี่
ครับ
หัวใจหล่อมาก
ฮะ
<laughs> อะไรอย่างนี้กว่าจะมาเป็นวงอ่าวอันดาได้เนี่ยเคยประกวดเวทีไหนมาหรือเปล่าคะ
ก็เราจะมาทำวงตอนที่อยู่ปี3ปี4แล้วครับก็ ไม่ได้เดินสายประกวดเหมือนสมัยเด็กๆแล้ว
<laughs>
ก็ทำเพลงของตัวเองอย่างเดียวผลิต เพลงของตัวเองกันมากกว่าครับไม่ได้ประกวดครับแล้วก็เล่นตามร้านอาหารบ้าง ครับ
อ๋อก็คือว่ามีการรับจ็อบ
ฮะก็ไปโปรโมทครับ ไปขอ
อ๋อ
แบบโปรโมทเขามาติดต่อให้ เล่นบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ดีครับได้ไปให้คนได้รู้จัก
หาประสบการณ์ด้วย
ใช่ครับของเราเอง
อะไรอย่างนี้แนวเพลงใต้อย่างเงี้ยค่ะ มีไอดอลที่เป็นไอดอลในดวงใจไหมคะ
เพลงใต้ครับก็ชอบฟังมาริโฮน่าครับ
อ๋อเพื่อชีวิต
น่าจะรู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
ครับ <laughs> ดีครับ
นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับครูเป็นมาริโฮน่าครับเพลงใต้ก็เป็นฮีโร่ของคนแต่งเพลงใต้หลายคน
อืม
ครับเพลง เหมือนบทกวีครับดีครับ
เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจอ อย่าเกรงใจโทร
แล้ว
ต้องไปฟัง
อ้ายเกลือน
พี่ๆทั้งวงเนี่ยเป็นนักศึกษาของม.รังสิตทั้งหมดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ อันนี้ ก็มีคนนี้เราเรียนดนตรีหมดเลยแล้วก็นี่เรียนนิเทศศาสตร์โฆษณาครับเราก็อยู่ในเป็นลูกรังสิตนี่แหละครับ
ก็มารวมตัวกันเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่
แล้วพี่ๆรู้สึกยังไงว่า ได้เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยดนตรีของม.รังสิตครับรู้สึก
ก็ภูมิใจครับ เหมือนกับเพื่อนๆหลายคนที่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ ก็มันเป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่แบบ คนหลายๆคนเขาอยากมีโอกาสมาอยู่ตรงนี้แต่ว่า มันอยู่ที่การตัดสินใจครับแล้วผมก็ตัดสินใจถูกพวกเราก็ดีใจที่ได้มาเรียนที่นี่ครับ
มีวิชาที่เป็น ชื่นชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบวิชา Pop Song Writing ครับ
แล้วทฤษฎีดนตรีอะครับ
อ๋อ
อย่าเลย <laughs> อันนั้นก็ ไม่ชอบก็กล้าตอบเลย
ควบคู่กันไป
<laughs> กล้าตอบเลยครับ
Pop Song Writing นี่คือเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการแต่งเพลงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ
ทำดนตรีแล้วก็แต่งเนื้อเพลงแล้วทุกๆอย่างครับ production
อ๋อทุกคนในสาขานี้ก็คือได้เรียนวิชานี้กันหมด
เกี่ยวอะไรกัน ใช่ใช่ครับ
ก็มีความสุขกับการแต่งเพลงไป
ครับ สนุกครับ
แล้วก็นำมา ใช้ในการแต่งเพลงในอัลบั้มนี้ด้วย
ฮะ มา match กันครับใช่
โอ้ สุดยอดจริงๆวงนี้ คิดอะไรเกี่ยวกับคิดยังไงค่ะเกี่ยวกับวิทยาลัยดนตรีของเราที่ได้
อันนี้คนจบแล้ว
<laughs> อ่า
คนจบแล้ว
คิดยังไงคะเกี่ยวกับ วิทยาลัยดนตรีของเราคะ
ดีครับก็เป็น
เชิญค่ะ
เหมือนมาลบหรืออะไรสักอย่างครับ
<laughs>
โหดมากครับ
สนามรบ
คิดว่าเป็นบ้านหรือว่าเป็นสนามรบคะ
ช่วงนี้ รู้สึกมันเป็นสนามรบมากกว่าครับ
โอ้โห
ไอ้ที่มีความสุขมันก็มีครับแต่ว่าไอ้ที่เหนื่อยมันก็มีเหมือนกันมันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่หลายๆคนคิดครับพอมาเรียนมาสัมผัสเองเฮ้ยโอ้โหทำไมยากเงี้ยเนี่ยโอ้โหจะบ้าตาย
อืม ใช่
เครียด
อุ้ยมีบางคนนะที่เขาหนีวิชาการมาพึ่งดนตรีอะ
ก็หายไปหลายคนแล้วเหมือนกันครับ
หนีมาหนีเสือป่าจระเข้
นี่เสือยิ่งกว่าจระเข้ครับ
<laughs> หนักมากนะคะอุ้ยถ้าใครไม่รู้นะ
เออ
ถ้ามาเจอจริงๆนี่หนักนะเขาบอกแล้วก็ เทอมแรกเนี่ยเทอมแรกเพื่อนๆจะมีอยู่ครบ
ใช่
ประมาณ <laughs> ใช่ประมาณ80คนหลังจากนั้นเทอมที่2เหลือเท่าไหร่คะ
รับมาประมาณ80
50
30คนค่ะ
เป็นครึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็จบปีละ10 คน
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นเหมือนผลผลิตจากวิทยาลัยดนตรีแล้ว รู้สึกภูมิใจไหมคะ
ก็ มากๆครับก็ที่นี่ให้หลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำเพลงครับเพราะว่าเราเรียนสาขาผลิตดนตรีครับ
อืม
ก็เทคนิคการทำเพลงการ mix เพลงอะไรพวกเนี้ยครับก็จะรู้ละเอียดแล้วก็ เราก็สามารถช่วยเพื่อนๆได้ด้วยก็ให้เพื่อนๆได้มีผลงานกันด้วยไม่ใช่แค่วงเราอย่างเดียวเราก็นำความรู้นี้ไปช่วยให้วงการเพลงบ้านเรามันมีอะไรเยอะแยะมากมายขึ้นครับ
พูดถึงวิทยาลัยดนตรีของเราก็ เหมือนว่ามีศิลปินเกิดขึ้นในวงการเยอะนะ
เยอะเหมือนกัน
จากที่นี่ แล้วก็โด่งดังทุกวงเลย แล้วก็เนี่ยมีวงเนี้ยที่มาแปลกกว่าใครครับเป็นแนวร็อกใต้
ใช่
ใช่ครับ
อุ้ยในวงนี้ มีคนแบบว่าอยาก เหมือนว่าอยากติดตามหลายคนอยู่นะ
ครับ
เหมือนเป็นวงที่แปลกอะแล้วก็หน้าตาก็แปลก อันนี้แปลกหมายถึงว่าหน้าตาหล่อ
<laughs>
หน้าตา
อ๋
กันทุกคนแล้วก็
ดี
อ
หล่อคนละแบบ อุ้ยแต่ชอบหมวกนักร้องนำมากเลยอะ
ใส่หัวทำไม คุณตันครับ
เท่มากเลยอ๋อหมวก
ของคุณตัน
<laughs> นะคะ วันนี้ก็จุใจกันเลยนะกับวงอ่าวอันดาก็ได้รับรู้เรื่องประวัติความเป็นมาต่างๆนะคะ
ครับ
ว่าชอบยังไงเกิดมาได้ยังไงอะไรยังไง
ชื่อวงมาจากไหน
ใช่อุ้ยได้จุใจเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ วงอ่าวอันดา
พี่ๆ ครับ
นะคะ ที่มาเป็นเกียรติในรายการของเราวิไลดนตรีนะคะ ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมาก
ค
ะ
ครับ
รับ
ตอนนี้นะคะ พวกเขานะคะวงอ่าวอันดาก็พร้อมที่จะแสดงดนตรีให้เราฟังแล้วนะคะอุ้ยตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ครับ
<laughs> ต้องขอตัวไปจองที่ก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ครับต้องไปจองที่นั่งแล้วก็นั่งเชียร์พี่ๆเขานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ